ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แม่เลี้ยงใจร้ายและพี่สาวที่เสแสร้ง เมื่อจัดการทุกอย่างที่บ้านหลี่เรียบร้อยแล้ว หยางมิงเฉิงก็ต้องเข้ากรมแลกวันหยุดกับเพื่อน เพื่อที่จะเดินทางไปหาหลี่เล่อเยียนอีกครั้ง ครั้งนี้เขามั่นใจเต็มสิบส่วนว่าคนที่เจอที่ร้านบะหมี่คือเธอแน่นอน แต่อาจจะต้องสืบอีกทีว่าเธออยู่หมู่บ้านไหน เขาได้เรียนรู้แล้วว่าการที่เขาเงียบไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาทุกอย่าง อย่างน้อยที่สุด ตอนนี้พ่อของเล่อเยียนก็เข้าใจลูกสาวแล้ว และเสียใจกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดในครั้งนี้ หลี่ห่าวตูอาสาเป็นคนไปแทนหลี่เล่อเยียน แล้วให้น้องสาวของเขากลับมาใช้ชีวิตที่ดี ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยว่าจะทำได้ ส่วนสองสาวแม่ลูกนั้นก็ถูกคาดโทษ เพราะการกระทำของคนเป็นแม่ เธอสารภาพว่าแผนการทุกอย่างเธอนั้นลงมือทำเองคนเดียว ลูกสาวอย่างหรูฟางเซียนนั้นไม่รู้เห็นเรื่องนี้กับเธอด้วย กล่าวตามที่แม่เลี้ยงหรูสารภาพ ว่าเธอทำเรื่องน่าอายในงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งใหม่ของหยางหมิงเฉิงและซุยเถาหยวน ทั้งสองมาเลี้ยงฉลองที่บ้านของตระกูลหลี่ เพราะมีข่าวแว่วมาว่าทางการจะเกณฑ์พวกนักศึกษาจบใหม่ หรือที่กำลังเรียนอยู่นั้นไปค่ายชนบทห่างไกล เพื่อทำงานแลกแต้มค่าแรง ว่ากันตามตรง คนที่เหมาะสมที่สุดคงจะหนีไม่พ้นหลี่ห่าวตู เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาจึงมาเลี้ยงฉลอง พร้อมอำลาเพราะไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะได้พบกันอีก หลี่ห่าวตู หยางมิงเฉิงและซุยเถาหยวน เป็นเพื่อนรักกันสมัยมัธยม แต่มิงเฉิงกับเถาหยวนนั้นตัดสินใจสมัครสอบเข้าทหาร เพราะที่บ้านยากจน หลี่ห่าวตูเรียนต่อมหาวิทยาลัย เพราะเขาอยากเป็นอาจารย์สอนหนังสือ ซุยเถาหยวนหลงรักหลู่ฟางเซียนมาตั้งนานแล้ว ทุกครั้งที่เขามาบ้านของห่าวตู ก็มักจะเจอกับหล่อนอยู่เสมอ หล่อนเหมือนเทพธิดาน้อย เวลายิ้มหรือแม้แต่ทำหน้าบึ้ง เขาก็ไม่อาจละสายตาไปจากหญิงสาวได้ ซุยเถาหยวนสารภาพกับหยางหมิงเฉิงว่า เขานั้นมีใจให้หลู่ฟางเซียน เขาดูออกว่าฟางเซียนนั้นมีใจให้หมิงเฉิง เหมือนโยนหินถามทาง เพราะอยากจะเดาใจของหมิงเฉิงว่าคิดเช่นไรกับฟางเซียน แต่พอหมิงเฉิงได้ยิน ก็บอกให้ตัวเขานั้นพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอที่จะดูแลหล่อนได้ และเขาก็พิสูจน์แล้วว่าเขานั้นดูแลหล่อนได้อย่างแน่นอน ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานที่ก้าวกระโดดของเขา เมื่อตำแหน่งสูงขึ้น เขาทำเรื่องย้ายจากหน่วยพิเศษราชการลับ มาอยู่งานเอกสาร เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับหลู่ฟางเซียนมากขึ้น จึงเป็นที่มาของเรื่องวุ่นวายนี้ ในคืนนั้นพวกเขาดื่มหนักกันมากจนห่าวตูนั้นได้เมาหลับไปเหลือเพียงเถาหยวนกับหมิงเฉิงแม่เลี้ยงหลูบอกกับเถาหยวนว่าถ้าไม่ไหวก็ให้เข้าไปนอนที่ห้องของเล่อเยียนเพราะตอนนี้เล่อเยียนนั้นไปนอนกับฟางเซียนที่ห้องเรียบร้อยแล้วซ้ำยังให้น้ำแกงแก้ส่างเมากับพวกเขาคนละแก้วให้เหตุผลว่าตื่นขึ้นมาจะได้ไม่ปวดหัวหนักเมื่อพวกเขาดื่มมันเข้าไปเถาหยวนที่ไม่ค่อยได้สติแต่พยายามไปหาฟางเซียนเพื่อบอกความในใจ เมื่อเข้าไปที่ห้องเจอคนนอนอยู่คิดว่าเป็นฟางเซียนจึงได้แต่แอบกลืนน้ำลายเพราะคนที่นอนในห้องตอนนี้นั้นเธอดูเร่าร้อนมากมายนักเธอเปล่งเสียงแปลกๆออกมาซ้ำยังนอนกระสับกระส่ายท่าทางชวนให้เข้าหาในที่สุดยาก็ออกฤทธิ์เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปมิงเฉิงที่ได้รับยากำหนัดเช่นเดียวกับเถาหยวนรู้สึกแปลกๆกับร่างกายแต่เพราะตนเป็นทหารจึงทนต่อฤทธิ์ยาได้บ้างเขารู้สึกว่าเถาหยวนนั้นเข้าไปในห้องนานเกินไปแล้วเห็นว่าไม่เหมาะสมจึงคิดจะเข้าไปตามฉับพลันได้ยินเสียงแปลกๆจึงลุกขึ้นไปดูพี่คะพี่เมามากแล้วเข้าไปห้องพักเถอะค่ะหลู่ฟางเซียงที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนมาจับตัวเขาไว้แต่เขานั้นรู้แล้วว่าร่างกายผิดปกติจึงผลักเธอแล้วรีบวิ่งไปหาเถาหยวนเพราะถ้าหลู่ฟางเซียนอยู่ข้างนอกเสียงคนข้างในนั้นต้องเป็นเธอแน่นอนเมื่อมาถึงเถาหยวนกำลังลวนลามคนที่อยู่ในห้องไม่สิจะว่าลวนลามก็คงไม่ถูกสักเท่าไหร่เหมือนเธอจะเต็มใจอยู่บ้างขัดขืนเป็นบางทีเห็นแบบนั้นเขาก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้าแบบไม่รู้สาเหตุเขาพยายามรวบรวมสติผลักเถาหยวนออกไปจากนั้นเขาซัดเข้าไปหลายหมัดเลยล่ะลากตัวเถาหยวนออกมาจากนอกห้องเพื่อจะพากลับบ้านแต่แล้วกลับมีเสียงเล็กๆสั่นๆพูดขึ้นมาขัดก่อน พี่คะช่วยฉันด้วยเมื่อหมิงเฉิงได้ยินจึงรีบเดินเข้าห้องแล้วล็อกประตูไม่ให้ฟางเซียนเข้ามาได้เขารู้สึกเหมือนหัวจะระเบิดและต้องการปลดปล่อยเหลือเกินเกิดอะไรขึ้นกับเขากันนะเป็นอะไรหรือเปล่า หมิงเฉิงที่โดนฤทธิ์ยาเล่นงานก็เริ่มร้อนรุ่มเขาใกล้จะคลองสติไม่อยู่แล้วล่ะพี่คะช่วยฉันเถอะค่ะฉันไม่ไหวแล้วหลี่เล่อเยียนที่ตอนนี้ถูกฤทธิ์ยานั้นควบคุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอต้องการจะปลดปล่อยร่างกายกระสับกระส่ายเหมือนจะระเบิดบิดตัวไปมาทรมานเหลือเกินพอได้ยินเสียงของเขาเธอกลับต้องการมากขึ้นยิ่งเขาสัมผัสเธอยิ่งต้องการมากขึ้นไม่ไหวแล้วฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ ตั้งสติก่อน หยางมิงเฉิงพยายามอย่างมากแม้มือไม้จะสั่น เมื่อเห็นผิวกายที่ขาวเนียนผ่านแสงจันทร์ในค่ำคืนนี้ก็ตาม หลี่เล่อเยียนเป็นเพียงหญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ย่าง สิบแปด ที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย เธอถูกเลี้ยงขึ้นมาเหมือนไข่ในหิน ได้รับความรักทั้งจากพ่อ พี่ชายและน้องชายมาอย่างดี ถึงแม้จะไม่ประสีประสา แต่ธรรมชาติของมนุษย์ถูกสร้างมาให้มีกิเลส ยากที่จะก้าวผ่านมันไปได้สุดท้ายทั้งสองพ่ายแพ้ให้กับความอยาก แล้วก็บรรยากาศช่างเป็นใจเหลือเกิน ในค่ำคืนอันเร่าร้อนคืนนั้น ต่างฝ่ายต่างช่วยกันปลดปล่อย ส่วนคนด้านนอกนั้น เป็นตายอย่างไรเขาก็ไม่อาจรับรู้ได้แล้ว เพราะค่ำคืนนั้นเขาช่างมีความสุข จนยากที่จะลืมเลือน และสัญญากับตัวเองแล้วว่าจะปกป้องผู้หญิงในอ้อมกอดนั้น ด้วยเกียรติของชายชาติทหาร หยางหมิงเฉิงนึกถึงเรื่องคืนนั้นก็ไม่นึกเสียใจ ถึงแม้เขาจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับหลี่เล่อเยียน แต่ลึกๆแล้ว เขารู้ดีว่าไม่ได้รังเกียจเธอ อาจจะแอบชอบอยู่นานแล้ว เขาก็ไม่แน่ใจ หยางหมิงเฉิงเป็นเพื่อนรักของหลี่หาวตู อีกอย่างหาวตูรักน้องสาวมากเพียงใด เขานั้นรู้ดีจึงไม่กล้าคิดอาจเอื้อม มาวันนี้เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว และไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้ ก็ต้องทำให้มันดีที่สุด ส่วนเทาหยวนนั้นไม่ใช่ไม่รู้สึกผิดต่อเพื่อน แต่เพราะเขาไม่อธิบายอะไรเลยจึงถูกเข้าใจผิด มิงเฉิงไม่ได้บอกตัวเองดีที่ทำแบบนี้ แต่หากปล่อยให้เทาหยวนและเล่อเยียนอยู่ด้วยกัน คนที่เจ็บที่สุดคงหนีไม่พ้นหลี่เล่อเยียนแม่เลี้ยงหรู เธอวางแผนไว้หมดทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่สามีก็ได้วางยานอนหลับ ทำให้เขาไม่รับรู้เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับลูกสาว เธออยากจะกำจัดเถาหยวนที่ชอบมาวุ่นวายกับลูกสาวตัวเอง จึงคิดจะจับคู่ให้เถาหยวนกับเล่อเยียนลงเอยกัน หน้าที่การงานของเถาหยวนไม่ด้อยกว่าใคร เล่อเยียนแต่งไปก็คงจะสบายไม่ลำบากอย่างแน่นอน แต่เช้ามา เรื่องกลับไม่เป็นดั่งที่คิดทั้งสี่คนสลับคู่ผิดแผนจนเธอพูดอะไรไม่ออก ได้แต่ลากลูกสาวมาในห้อง จับอาบน้ำแต่งตัวทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ออกไปแสดงละครฉากด้านนอกว่าโดนแทงข้างหลัง เมื่อเรื่องดำเนินมาถึงตอนนี้ ทุกคนจึงเข้าใจแจ่มแจ้ง ถึงแม้จะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่บอกได้เลยว่าสถานภาพของสองแม่ลูกในบ้านหลี่ตอนนี้ไม่มั่นคงอีกต่อไปแน่นอน ฉันสอบถามเพื่อนที่ทำงานอยู่นายทะเบียน บอกว่าคนที่ชื่อหลี่เล่อเยียน มีรายชื่อที่ค่ายชนบทน่ะ เพื่อนทหารในกรมช่วยสืบหาเบาะแสในการตามตัวเล่อเยียน อืม ขอบใจมาก เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ฉันจะไม่ลืมน้ำใจในครั้งนี้เลยหยางมิงเฉิงกล่าวขอบคุณจากใจจริง ต่างคนต่างรู้ดีว่าทหารใช่ว่าจะกลับบ้านก็กลับได้ ภาระหน้าที่มีมากมาย เหตุการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบสุข ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันกลับบ้านก็เหมือนไม่ได้กลับ ไม่มีพ่อแม่ให้กตัญญูแล้ว ลูกเมียก็ไม่มี อยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน พูดจบ ทหารหนุ่มก็เดินจากไป คงต้องรีบแล้วล่ะ ใกล้จะเข้าหน้าหนาวเต็มที จะต้องจัดการพาเธอกลับมาที่ที่เธอควรอยู่ เขาถึงจะสบายใจ ในตอนแรกตั้งใจจะให้เธออายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ถึงจะไปสู่ขอ แต่เมื่อเรื่องยุ่งเหยิงถึงเพียงนี้แล้ว คงไม่ต้องรอฤกษ์อะไรทั้งนั้น ทางด้านของหลี่เล่อเยียนในคืนนั้น เหวยอี้หยางได้บอกความในใจต่อเล่อเยียนว่าเขาคิดเช่นไรกับเธอ แต่เธอตอบปฏิเสธเขาออกไป เพราะไม่ได้คิดกับเขาเชิงชู้สาว ถึงเธอจะรู้สึกดีกับเขามาก เพราะความจริงใจใส่ซื่อ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความรัก เธอเจอเขาเพียงแค่สามครั้งเท่านั้น จะให้หลงรักเขาได้อย่างไรกัน อีกอย่าง เป้าหมายคือทำให้ชีวิตนี้มีความสุข เธอต้องการสร้างรากฐานตัวเองให้มั่นคงเสียก่อน สำหรับคนยุคนี้ ไม่แปลกที่เขาจะตกลงปรงใจกันง่ายดาย เพราะบางคนเจอหน้าเพียงครั้งเดียว ครั้งต่อมาคือเข้าพิธีแต่งงาน ด้วยคำว่าเหมาะสมของญาติผู้ใหญ่ เลอเยียน พี่มีอะไรจะบอก คือว่าพี่ จะเป็นอะไรไหม ถ้าเราลองจะศึกษาดูใจกันไปก่อน ถ้าหากว่าเธอคิดเหมือนกับพี่ อีหยางรวบรวมความกล้าถามออกไป ท่ามกลางดวงดาวนับพันเป็นพยาน ฉันน่ะยังไม่คิดที่จะแต่งงานหรือมีคนรักหรอกค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่อาจเผลอทำอะไรให้พี่เข้าใจผิด หลี่เล่อเยียนตัดสินใจพูดออกไป โดยไม่กล้ามองหน้าเว่ยอี้หยางเลยด้วยซ้ำ ทุกอย่างตอนนี้มันใหม่สำหรับเธอมาก แต่เธอไม่ได้คิดอะไรนี่นา ไม่เป็นไรหรอก พี่จะรอจนกว่าเธอจะพร้อม เว่ยอี้หยางรู้คำตอบอยู่แล้ว เพียงแค่ตลอดเวลาเขาคิดเข้าข้างตัวเองมากจนเกินไป ไม่รู้ว่าเขาไปเอาความมั่นใจผิดๆนี้มาจากไหน คิดแล้วก็น่าขายหน้าชะมัด ถึงแม้จะรู้สึกเสียหน้าไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้น เพราะยังไม่ได้ผูกใจรักกันเหมือนคู่รัก ดึกแล้ว ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ จบประโยคสนทนาเพียงเท่านั้น อีหยางอาสาเดินไปส่ง ทั้งคู่ต่างมีเรื่องให้ขบคิด ถ้าวันนั้นเธอไม่บังเอิญเจอเข้ากับเขา เธอคงจะไม่ปฏิเสธอีหยาง และยอมจะศึกษาดูใจ เพราะอีหยางถือว่าเป็นคนที่ใช้ได้คนหนึ่ง แต่ประวัติของแม่เล่อเยียนคนนี้ไม่ธรรมดา จะให้อี้หยางมาลงเอยกับเธอไม่ได้เด็ดขาด เขาต้องเจอคนที่ดีและเพียบพร้อมกว่านี้แน่ เธอมั่นใจ